ถามตอบเรื่องภาษีของภาคีสสส ตอนที่ 1 ทำอย่างไรเมื่อได้รับหมายเรียกจากสรรพากร
ทำไมสรรพากรถึงมีหมายเรียกภาคีสสส.
เพราะสรรพากรมีข้อสงสัยว่าเรามีเงินได้จากโครงการของสสส หรือขององค์กรหรือเปล่า และถ้ามีการจ่ายภาษีอากรครบถ้วนถูกต้องหรือไม่
ถ้าสรรพากรโทรมาเชิญพบ ต้องไปหรือไม่คะ
สสส มีความตระหนักอย่างยิ่งถึงการเป็นหน่วยงานของรัฐบาล ซึ่งต้องบริบูรณ์ด้วยธรรมาภิบาล และที่ผ่านมา สสส และภาคีได้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ตามที่กำหนดไว้ในประมวลรัษฎากร และอนุบัญญัติที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำส่งรายได้ให้รัฐอย่างครบถ้วนมาโดยตลอด
นอกจากนั้นทุกครั้งที่สรรพากรเชิญไปพบ หรือสอบถามข้อมูลภาคีสสส ในฐานะพลเมืองดี ควรให้ความร่วมมืออย่างดี และสอบถามรายละเอียดจากสรรพากรด้วยความสุภาพ เพื่อให้ทราบว่าสรรพากรสงสัยเกี่ยวกับโครงการใด หรือต้องการเอกสารใดเพิ่มเติม
หรือเมื่อมีหนังสือขอเชิญพบมาแล้ว ภาคีต้องไปพบนะครับ แต่หากไม่สะดวกด้วยติดภารกิจอื่น ก็สามารถโทรประสานสรรพากรเพื่อนัดหมายใหม่ได้ครับ
ถ้าภาคีไม่สะดวกไปพบสรรพากรจริงๆ ก็ไม่ควรนิ่งเฉย แต่สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปแทนได้ โดยกรอกแบบฟอร์มหนังสือมอบอำนาจของกรมสรรพากร และติดอากร 10 บาท สำหรับการดำเนินการเพียงครั้งเดียว หรือติดอากร 30 บาท สำหรับการมอบอำนาจให้ดำเนินการแทนจนกว่าเรื่องจะยุติ
ระหว่างรอถึงวันนัดหมาย ให้จัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวกับโครงการที่ขอรับทุนจากสสส ให้พร้อมไว้ คือ
1. ข้อเสนอโครงการ 2. ข้อตกลงดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพกับสสส. 3. สำเนาบัญชีธนาคารที่มีชื่อสสส หรือชื่อโครงการที่ใช้เบิกเงิน 4. รายงานการเงินโครงการ 5. รายงานสรุปการเงินปิดโครงการ 6. ใบเสร็จที่ออกในนามสสส และแผนงานโครงการ 7. เอกสารการคืนเงินที่เหลือให้สสส.
ผู้จัดการสสส ได้มอบหมายให้ฝ่ายบัญชีและการเงินดำเนินการช่วยเหลือภาคีอย่างเต็มที่
ในกรณีที่ภาคีมีข้อสงสัย หรือต้องการทำความเข้าใจในการเข้าพบ เพื่อชี้แจง หรือหากภาคีต้องการให้สสส.ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมชี้แจงพร้อมกัน ก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ภาษีสสส.ตามที่อยู่นี้ค่ะ